สวัสดีครับ เปลี่ยนตัวล็อกกระเป๋าอย่างไร ไปดูกันครับเอ่ออาการของเคสใบนี้นะครับ คือตัวล็อกด้านหน้ามันหลุดออกจากเบ้าที่ฝาหน้ากระเป๋านะครับผมอ่าต่อมานะครับ เราก็จะเตรียมกระเป๋านะครับ วิธีทำของผมก็คือผมจะเอาโครงกระดาษกระเป๋านะครับ มาค้ำตรงช่วงรูไว้เพื่อไม่ให้รูมันยวบนะครับ อ่าแล้วก็ตัดแต่งให้มันตรงกับรูเลย แล้วก็ทากาวด้วยนะครับผมเพื่อให้มัน ไม่ลื่นไม่เลื่อนหลุดเข้าไปข้างในนะครับ โอเค ตอนนี้ตรงช่องเราก็จะแข็งแรงแล้ว เราก็เตรียมอะไหล่มานะครับ อ่าเข้าไปที่ช่องเดิมเลย อะไหล่จะมีสองตัวนะครับ มีตัวรูกับตัวเดือยนะครับผมนี่เราติดตัวรูก่อน อ่าเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะใส่เดือย อ่าแต่มันยังใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องเลาะเพื่อเปิดซับในออกมาก่อน ต้องเอาตัวเก่าออกก่อนนะครับ เราก็เลาะได้เลย เลาะไปเรื่อยๆครับผม อันนี้มันจะมีขอบกุ้นหนังด้วย เราก็ต้องระวังนะครับ เราจะเลาะกุ้นหนังเปิดออกมาก่อนจะเกิดเป็นช่องนะครับ นะครับ เราก็เริ่มงัดออกมาแล้ว เอาของเก่าออกมา อ่าอันไหนที่เป็น part หนังก็ต้องมาใส่กับ ตัวใหม่ด้วยนะครับผม เพราะเป็นของเดิมของแบรนด์เขานะครับ ถ้ามันไม่พอดีเราก็ ตอกรูให้มันพอดีกับตัวชุดใหม่ครับ อืม โอเค เรามาวัดใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวเป็นเหมือนแกนด้านในนะครับ เพื่อสำหรับยึดไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ อ่า เราก็ ค้ำหน่อยกดให้เรียบร้อย เห็นไหมครับ พอใส่เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทากาวยึด ช่วงขอบคุ้นหน่อย ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็ทำการสอยเย็บ ให้เรียบร้อย ช่วงนี้ก็จะนานนิดนึงนะครับ โอเค เย็บเรียบร้อย ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เทสดูครับ โอเค ปิดได้เรียบร้อย เสร็จแล้วครับผม